สวัสดีค่ะครูตาลนะคะครูชื่อนางสาวจตุพรสุวรรณประเสริฐนะคะ วันนี้ครูตาลได้รับหน้าที่ในการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต นักเรียนคะบนโลกของเรานะคะ มีสิ่งมีชีวิตที่ เยอะมากนะคะ ทีนี้ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะต้องทำการศึกษาสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งการที่เราจะศึกษา สิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนมากมายมหาศาลบนโลกของเราเนี่ยมันศึกษาได้ ยากแล้วก็ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะจัดสิ่งมีชีวิตเอาไว้เป็นกลุ่มๆเป็นหมวดเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา เพราะว่าสิ่งมีชีวิตของบางชนิดเนี่ยมันจะมีโครงสร้างหรือมีลักษณะอะไรที่คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเกณฑ์การจำแนกสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่ง นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาไปล่วงหน้าแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะสำหรับคนที่ส่งงานครูตาลก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ส่งส่งด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้นะคะไม่ว่าจะบนบกนะคะแล้วก็ในน้ำบนภูเขาหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมีเยอะมาก แต่ว่ามันจะมีอะไรที่เหมือนกันคล้ายกัน จนทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสามารถจัดออกเป็นกลุ่มๆได้โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ครูตาลจะ อธิบายว่าเขาจัดออกเป็นกี่กลุ่ม และเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย พิว อย่างแรกก่อนนักเรียนต้องจำแนกก่อนว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะที่สำคัญสำคัญเลยนะคะ 1 คือสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ จากเล็กๆ แล้วก็พอเวลาผ่านไปนะคะค่อยๆโตขึ้นเจริญเติบโตขึ้น อันนี้คือลักษณะ อย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิต ลักษณะที่ 2 ก็คือสามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ จากมีพ่อแม่แล้วก็มีรุ่นลูก มีรุ่นหลานประมาณนี้นะคะ เช่น ขวดน้ำขวดนี้นะคะ ก็จัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพราะว่าไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ และสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราเนี่ยมีมากมายหลายชนิด นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืช กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มสัตว์ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเองนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีลักษณะเฉพาะเป็นอย่างไร กลุ่มพืชนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ สร้างอาหารเองได้นี่หมายความว่า เขามีคุณสมบัติ ในการ สังเคราะห์ด้วยแสง เพราะว่าในตัวเขาเนี่ยมีสารที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์นะคะ จะเป็นสารสีเขียวนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีนะคะ เขาสามารถปรุงอาหารแล้วใช้ได้เจริญเติบโตได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปทานสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ อันนี้คือคุณสมบัติหลักของสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มพืชนะคะในยกตัวอย่างมาก็คือทานตะวัน เฟิร์นนะคะ ต้นไผ่ ต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นไม้ทั่วไปที่มี ใบเป็นสีเขียวประมาณนี้นะคะ ทีนี้ครูตาลยกตัวอย่างใครเคยไปเที่ยวน้ำตกบ้างและเจอสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ชื่อว่ามอสนะคะ มักจะขึ้นในที่ชื้นๆนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเขามีสีอะไรลูก สีเขียว นั่นหมายความว่ามีคลอโรฟิลล์สามารถผลิตอาหารเองได้นั่นเองนะคะ ต่อไปกลุ่มที่2ค่ะก็คือกลุ่มสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ เคลื่อนไหวได้ เคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ นั่นหมายความว่าอย่างเราเนี้ยไปยืนตากแดดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เราต้องทำยังไงลูกเราถึงจะโต เราต้องทานอาหาร ต้องกินอาหารนะคะ เราต้องกินพืชหรือกินอะไรอื่นนะคะ เราไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงหรือสร้างอาหารเองได้นั่นเอง นะคะ ก็จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มสัตว์นะคะ อย่างอันนี้ใครรู้จักตัวนี้นี่เก่งมากเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า ไฮดรานะคะ ไฮดราเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ จะต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ถึงจะเห็นเขานะคะ ไฮดราเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำที่ใสสะอาดนะคะ มีขนาด 1 มิลลิเมตรนะก็คือมีขนาดเล็กมากนะคะ เขาจัดเป็นสัตว์นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงเองได้ เขาก็ต้องทานอาหารเหมือนกันนะคะ แต่ว่าระบบในการทานหรือระบบย่อยอาหารของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนเรานะ อันนี้ชื่อว่าไฮดรานะคะ ต่อไปกลุ่มที่3นะคะ คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ สามารถเคลื่อนไหว ร่างกายได้แต่บางชนิดก็เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่จริงๆครูตาลขอเพิ่มอีกนะคะว่าบางชนิดก็สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ คือเป็นกลุ่มที่กึ่งๆกลางๆ จะพืชก็ไม่พืช จะสัตว์ก็ไม่สัตว์ ก็เลยมีคุณสมบัติที่อยู่ตรงนี้ละกัน คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็สัตว์นะคะ เช่นพวกเห็ดรา ถ้าหนูบอกว่าเห็ดเนี่ย เห็ดไม่ใช่พืชนะลูก เห็ด เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์นะคะ จุลินทรีย์ขนาดเล็ก ราบนขนมปังนะคะ แบคทีเรียต่างๆ อันนี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะคะ เนี่ยครูตาลใครเคยกินยาคูยกมือ ใครเคยกินยาคูยกมือครูตาลเคยกิน เขาจะบอกเลยว่าในขวดยาคูเนี่ยมีจุลินทรีย์จุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสนะคะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ ต่อร่างกายนะคะ แล้วก็กินสิ่งมีชีวิต เท่านี้1ขวด 8,000 ล้านตัว โอ้โห แสดงว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีพวกจุลินทรีย์มีแบคทีเรียอยู่ในตัว แต่ถ้าเรากินจุลินทรีย์ไม่ดีเนี่ยเราก็จะท้องเสียได้นะคะ นี่อันนี้คือหน้าตาของแบคทีเรียแลคโตบาซิลัสนะคะ ต่อไปช่วงท้าทายความรู้ค่ะนักเรียน นักเรียนตอบในใจนะคะ หรือตอบมาเสียงดังๆเลยก็ได้ค่ะ อยู่บ้านแล้วคะเราบ้านเราเราไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนั้น โอเค จากภาพภาพนี้เดี๋ยวครูตาลชี้ภาพนี้ อันนี้คือสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าอะไร ใครรู้บ้าง ติ๊กตักติ๊กตัก ตัวนี้ ชื่อว่าฟองน้ำตัวนี้คือฟองน้ำ ตัวนี้นะคะ ที่ครูตาลชี้เหลืองๆนี่คือฟองน้ำ ให้หนูคิดว่าไอ้ฟองน้ำเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนทั้ง3กลุ่มเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหน ตอบในใจตอบในใจ ก็พูดออกมาเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเรานี่นะ กลุ่ม ใครว่ากลุ่มพืช ให้เวลา ให้เวลา เดี๋ยวจะเฉลย เฉลยนะคะ ฟองน้ำนะคะ จัดอยู่ในกลุ่ม สัตว์ค่ะ ฟองน้ำนะคะ จัดเป็นสัตว์ทะเลนะคะ นักเรียนนะคะ ถึงเขาจะเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ แต่ว่าเขาสามารถ กินอาหารนะคะ ได้ก็คือในตัวเขาเนี่ยจะมีรูใช่ไหมพอน้ำทะเลพัดผ่านก็จะพัดพาเอาพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยเข้าไปในตัวเขา แล้วเขาก็จะย่อย แล้วเขาก็จะกินนะคะ ฉะนั้นฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเนี่ยจัดเป็นสัตว์ทะเล อันนี้คืออะไร อันนี้ยังไม่ใช่ครูไม่ได้ชี้ปลานะครูนี่ครูชี้ตัวนี้ ตัวนี้คือ ปะการัง ปะการัง ปะการังนักเรียนคิดว่าปะการังเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มใด ปะการังจัดอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ สัตว์ที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ ปะการังจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์นะคะ ก็จัดเป็นสัตว์ทะเล อีกแล้วนะคะ อย่าเข้าใจว่าเขาเป็นพืชนะคะ เขาเป็นสัตว์นะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ สร้างอาหารเองได้นั่นเองโอเค ต่อไป ภาพนี้ใครรู้จักบ้างคะ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย ภาพนี้คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง นักเรียนคิดว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงหม้อข้าวไม่รอเรือทำไมก่อน ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ หรือกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะคะ ต้นหม้อข้าวแม่แกงลิงเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มพืช เขา มีใบ นะคะที่มีสีเขียว เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงเองได้ แต่ก็คือ เมื่อไหร่ที่แมลงเนี่ยเข้าไป นี่ เข้าไปในปากของเขา เขาจะมีฝาใช่ไหมคะ แล้วพอแมลงเข้าไปปุ๊บเขาก็จะทำการปิดฝาแล้วก็ย่อยแมลงนั้นเป็นอาหาร เพราะฉะนั้น บางเวลา พี่แกก็จะเป็นกลุ่มสัตว์ กลายเป็นนักล่าเฉยนะคะ เพราะฉะนั้นหม้อข้าวแม่แกงลิงเนี่ย แต่ถ้าโดย ตอนนี้เขาอยู่นิ่งๆเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มพืช แต่เมื่อไหร่ที่เขาปิดฝาล่าเหยื่อปุ๊บเขาก็จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เฉยเลย เห็นไหมคะ โลกเรามีอะไรที่ พิสดารมากเลยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในกลุ่มพืชนั่นแหละ เขาไม่ได้ล่าตลอดเวลา หรือไม่ได้มีแมลงเข้าไปอยู่กับเขาตลอดเวลาไง เพราะฉะนั้นครูตาลก็เลยจัดให้เขาไปอยู่ในกลุ่มพืชค่ะ แต่ถ้านักเรียนมีความคิดที่แตกต่างนักเรียนก็คอมเมนต์บอกครูตาลได้เลยนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร นักเรียนเห็นอะไร เห็นขนมปังว่าน่ากินไหมคะ ไม่น่ากินแล้ว เพราะอะไรลูก เพราะมันมีรา ราที่อยู่บนขนมปัง จัดเป็นสิ่งมีชีวิตใด ไอ้ราก็เขียวๆไหมอ่ะครู พืชไหม หรือว่าเป็นสัตว์ไหม เอ๊ะ ลังเล ลังเลอย่างนี้ก็จัดไปอยู่ในกลุ่มที่3เลยค่ะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ ประมาณนี้หลักการถ้าลังเลจัดไปอันที่3เลยนะเป็นไง อ่ะอันนี้น่าสนใจ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครูตาลเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยพบตามสื่อโทรทัศน์ อันนี้คือไวรัสนะคะไวรัส อันนี้คือไวรัสโคโรนา ไวรัสเจ้าไวรัสเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มใด กลุ่มพืชไหม เอ๊ะหรือเขาเป็นสัตว์ หรือไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ จัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าก่อนอ่ะ และคือการบ้าน มันคือภาระงานนะคะภาระงานที่5นั่นเองค่ะนักเรียนว่าไวรัสเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่นะคะให้นักเรียนเนี่ย ใช้ทักษะในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ให้ค้นหาจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ ศึกษาข้อมูลแล้ว ฟันธงแล้วว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตและถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจัดอยู่ในกลุ่มไหน อยู่ในกลุ่มพืช อยู่ในกลุ่มสัตว์ หรือว่าไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ ถ้าได้คำตอบแล้วนะคะคัดลอกลิงก์ที่หนูอ่านนะคะแล้วส่งมาที่ไลน์ครูตาลได้เลยนะคะ และอีกงานหนึ่งนะคะก็คือให้ทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะจากหน้าที่เป็นหน้าที่4กับหน้าที่5นะคะ หน้าที่4หน้าที่5นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่งมาในไลน์ครูตาลได้เลยนะคะ ครูตาลก็จะเช็คงาน คนที่ยังไม่ส่งส่งเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมางานจะเยอะนะในช่วงนี้ครูตาลอยากให้หนู ก็เรียนรู้จากคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย